โอเคครับ เรามาปิดเคสกันนะครับ ตัว Stockwell นะครับของลุงของเพื่อน FC นะครับ ส่งมาให้ซ่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว stockwell 2 สีม่วงนะครับ ตัวนี้ผมจัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะ ประกอบแล้วก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ นะครับ เสียงมาแล้วนะครับ ตัวที่แอมไหมนะครับ เชื่อมต่อ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเพลงก่อนนะครับ เพราะว่าเพลงแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้า stockwell 2 นะครับ ตัวที่ว่าIC ภาคขยายไหมนะครับ IC ภาคขยายช็อตนะครับ ต้องขอก่อนแรกคือต้องขออภัยด้วย เงียบไปเลยเพราะว่าคือผมออเดอร์อะไรไปแล้วก็นานนานนะครับ กว่าจะมาก็จะได้ลองกันนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูก่อน แต่มันดังแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ประกอบอะไรแบบจริงจังนะเดี๋ยวผมลองแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ่ายความคืบหน้ามาให้ก่อนนะครับ กลัวลูกค้าจะร้อนใจนะครับเนาะ นี่นะครับ อัปเดตอาการให้นะครับ เบื้องต้นนี้เปลี่ยนภาคขยายไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดฟัง ให้ฟังเสียงก็น่าจะนี่นะครับ เปิดปิดนะครับ เปิดปิดแล้วก็เดี๋ยว นี่ผมน่าจะ connect Bluetooth กับ iPad ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวผม test จนแบบ จนผมมั่นใจนะครับ ผมก็จะเดี๋ยวติดต่อไปอีกทีนะครับ แต่ตัวนี้อัปเดตอาการให้ ตอนนี้ยังใส่แต่ลำโพงน้อยๆนะครับลำโพงตัวใหญ่ยังไม่ได้ใส่เพราะว่ามันติดอยู่กับฝานะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะปิดเคสแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นว่า ประกอบใส่ลำโพงแล้วมีปัญหาอะไรไหมฟังแล้วระยะฟัง 2-3 วันเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมปิดเคสแล้วก็เดี๋ยวส่งให้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ่ายคลิปมาอัปเดต <laughs> ผม test มาหลายวันแล้ว ผมลองแล้ว โอเคครับ ผมพอใจแล้วนะครับ เพราะว่า test แล้วไม่มีอาการอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมวิดีโอให้นะครับ นี่ผมฟังมาฟังแล้วแบตก็อึดด้วยนะ คือฟังแบตก็ไม่ยอมหมดสักทีนะครับ <laughs> ก็เลย นานหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้ผมลองจนเป็นที่พอใจแล้ว ผมคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แล้ว
ฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ
เนี่ยครับผมลอง test มาเปิดมาโอ้โหเกือบครึ่งอาทิตย์แล้วเกือบอาทิตย์แล้วครับไม่ใช่เกือบครึ่งอาทิตย์เป็นสัปดาห์นะครับนี่ผม test ฟังแบตหมดแล้วก็ test แล้วก็ชาร์จนะครับโอเคสมบูรณ์แล้วนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมให้น้องนุ้ยติดต่อแล้วก็เดี๋ยวให้น้องจัดส่งให้นะครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ